สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่วิทย์พามาชมในกิจกรรมในงานสืบสานวัฒนธรรมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับของจังหวัดนนท์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเข้ามารับชมกันครับว่ากิจกรรมที่น่าสนใจมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่วิทย์จะพาทุกคนเนี่ยไปยิงตุ๊กตาเพื่อจะเอามาฝาก FC ครับคอยติดตามชมว่าพี่วิทย์จะได้หรือเปล่านะแล้วพี่วิทย์จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปกินอะไรบ้างของเด็ดของอร่อยของจังหวัดนนท์ครับเดี๋ยวคอยมาติดตามบรรยากาศในงาน แต่ก่อนเข้าไปรับชมวันนี้พี่วิทย์ไม่ได้มาคนเดียวพี่วิทย์มีแขกรับเชิญด้วยเดี๋ยวก็ขอเชิญแขกรับเชิญก่อนมาดูกันว่าเป็นใครครับมาครับขอเชิญแขกรับเชิญพี่วิทย์ครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ววิ่งวิ่งเราต้องคึกคืนนี่เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามคอนเทนต์ข้างในกันครับว่าวันนี้พี่วิทย์จะพาไปชมบรรยากาศในงานมีอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วก็ก่อนรับชมวันนี้ก็ขอฝากไว้ก่อนเลยไอรอนเทคที่สุดของความแข็งแกร่งครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะซื้ออุปกรณ์กีฬาดีๆสักชิ้นนะครับเอาไปไว้ใช้ในบ้านหรือว่าคอนโดก็สามารถเข้าไปดูสินค้าเป็น home use ก็ได้หรือว่าเพื่อนๆต้องการที่จะซื้อทำธุรกิจฟิตเนสซื้อเข้าสโมสรคอนโดอะไรนะครับก็สามารถที่จะติดต่อทางเพจไอรอนเทคได้นะครับคือเข้าไปดูสินค้าที่เป็นเกรด commercial ที่มันมีคุณภาพแข็งแรงทนทานเหมาะกับการใช้งานนะครับซื้อสินค้าตรงกับการใช้งานมันก็จะมีความคงทนแข็งแรงถาวรเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคอนเทนต์กัน
โอเค
ครับทุกคนตอนนี้พี่วิทย์ก็เข้ามาสู่ด้านในของงานแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องบอกว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งหนึ่งเดี๋ยวจะมีงานอีกฝั่งหนึ่งฝั่งวัดเฉลิมนะครับเดี๋ยวตามพี่วิทย์เข้าไปว่าข้างในมีอะไรบ้าง ต้องบอกว่าคึกคืนมากบรรยากาศในงานคนเยอะมากครับ นี่เรามีพี่เดินตามมาตั้งแต่ต้นทางเลย <laughs> โฟกัสพี่ก็เดินตามมาตั้งแต่ต้นทางเนี่ย คือบรรยากาศในงานเพื่อนของกินจะเยอะมากสองฝั่งพี่วิทย์จะยังไม่ชิมนะครับเดี๋ยวขอเดิน survey ก่อนว่ามีอะไรบ้างเนาะแล้วก็นู่นเขาได้ตุ๊กตามาเห็นไหมนู่นเพื่อนเขาได้ตุ๊กตามาตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> ไม่เห็นแล้วไป เดี๋ยวเราไปยิงตุ๊กตาบ้างว่าจะได้ไหม
โอ้โห มันหวานแหววมากนะเราเล่นลูกตาเนี่ย
อ๋อมีปัญหาเหรองูจะต่อยอ่ะต่อยเอ้ยคนในงานต่อยต่อยเอ้ยเอ้ยระแวงระแวงเลยด้วยระแวงเลยด้วยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เป็นไงมาเที่ยวเหรอ
เดี๋ยว
แล้วมาใครอ่ะ
มากับลูกกับเมียเขากลัวมึงไปนู่นแล้ว
อ๋อเหรอ โอ้ยมาสวัสดีครับ <laughs> โทษทีสบายดี
ไป เออไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวว่างๆไปออกกำลังกายกัน
ไม่ไปแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
หลังเดิงไม่ดีแล้วไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา ไม่มันยิ่งต้องออกนะรักษาไว้เพื่อสุขภาพอันนี้เพื่อนสมัยเรียนอยู่ศรีบุญด้วยกัน
สู้ เขาไม่ได้แล้ว
สู้อะไรล่ะมารักษาสุขภาพไว้
ไป
เดี๋ยวไว้เจอไว้คุยกันไว้คุยกัน ไปครับเพื่อนๆไปต่อครับ ล้อเล่นกับเพื่อนๆ โหขนมเยอะมากทุกคนขนมตาลหากินยากนะต้องบอกว่าถ้าเกิดตาลแท้ๆไอ้ที่แบบผสมใส่เนื้อเยอะอร่อยมาก
เนี่ย
น่าเพื่อนๆ
น่าอร่อย
กล้องจ่อไว้หน่อยก็ได้ อยู่ น่าอร่อยเดี๋ยวเราให้แวะกิน ครับขอบคุณครับเดี๋ยวแวะกินครับเอาขอบคุณครับนี่เจ้าของร้านมาทุกคน สามารถมาแวะนะครับงานยังมี3 วัน
หอมมากตาลนึ่งมา
ตาลสดแท้ๆเห็นไหม
นึ่งใหม่ๆเลย
เออด้านในครับทุกคนลองเข้าไปดูได้ว่าเป็นตาลสดเขาเรียกอะไรนะ
นึ่งใหม่ๆเลย
เนื้อลูกตาลจริงๆอ่ะ
ตาลเพชรบุรีครับเป็นไงครับ
นุ่มและหอมครับทุกคนฝากด้วยครับร้านอยู่ข้างในเนาะ
ครับผมร้าน
สามารถอุดหนุนพี่ก็ได้
แม่ประภาครับนันนี่สายฝนขนมไทยในเพจสายฝนขนมไทยรับจัดงานมงคลทุกอย่าง
อ๋อนี่พี่ขายของเก่งเลยในเพจอะไรนะครับอีกทีสายหนน
สายฝนขนมไทย
สายฝนขนมไทยครับทุกคน
ตลาดมนนี่อยู่รับจัดงานมงคลต้มขาวต้มแดงมีทุกอย่าง ทองหยิบทองหยอดหนมชั้นทุกอย่างงานมงคล
อ๋อขายเก่งครับไม่มียูทูบเบอร์อะไรพวกนี้มาถ่ายมั้งไหมครับ
มาที่นี่ได้เลย ไม่มีเลยตอนนี้ยังไม่มีครับเพราะว่าช่วงนี้มัน
แต่พี่ก็พูดเก่งอยู่ทุกคนก็
ขายมา40 ปี
อ๋อแล้วมีหน้าร้านอะไรตรงไหนไหมครับเวลาที่ไม่มีไกล
เนี่ยหน้าร้านก็อยู่ตรงนี้แหละตรงร้านเทปเก่าเนี่ยตรงร้านป้าออขายความสวย
อ๋อผมก็เดินผ่านบ่อยอยู่นะ
นั่นแหละพี่เดินผ่านก็ร้านตรงนี้ครับอยู่
อ๋อโอเคเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมีโอกาสผมไปขอทำคอนเทนต์เนาะ
ได้ครับผมเชิญเลยครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ มาอุดหนุนกันได้ครับทุกคนตอนนี้พี่เขาจัดงานอยู่ที่ วัฒนธรรมสองฝั่งแม่น้ำนะครับมีงานอีกกี่วันอ่ะ
ถึงวันที่ 3
3-4 วัน ถึงวันที่3ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับขอบคุณมากครับพี่ มาถึงเขาเรียกอะไรชิงช้าสวรรค์ครับเป็นเขาเรียกอะไรงานวัดงานวางานสมัยโบราณโบราณครับขาดไม่ได้เลยเดี๋ยวตามพี่วิทย์ไปครับพี่วิทย์อาจจะไปขึ้นชิงช้าสวรรค์สักนิดนึงมาครับหรือเปล่า มาแล้วไปครับทุกคนตามมาครับ นี่ครับ <laughs> รักเชื่อ นี่ทุกคนชิงช้าสวรรค์รอบละ40 บาทครับทุกคนแต่น่าจะเล็กสำหรับพี่วิทย์แน่ๆเลยดู อันนิดเดียวไปครับเดี๋ยวเราไปยิงเป้ากันแต่ตอนนี้เขาเรียกแขกรับเชิญพี่วิทย์หายไปไหนแล้วไม่รู้ตามมาครับ พังแน่ๆ <laughs> พี่วิทย์ขึ้น ให้น้องๆเขาเล่นกันไปครับ หนุกไหมลูก ระวังหล่นมานะ
แยกตัวสีเขียวนะคะ ใช่ไหมสีเขียวใช่ไหมคะคุณพี่เลือกให้ได้ก่อนค่ะสีฟ้าเลือกได้หรือยังคะ อันไหนก็ได้ค่ะเลือกได้นะคะค่ะคุณพี่เลือกได้
ได้ไหมย้อนแสงป่ะ แสงเข้าร้าน ก็จากที่เดินผ่านมานะครับพี่วิทย์เจอ FC จำนวนมากมายหลายคนเลยแล้วก็ขอถ่ายรูปขออะไรกันหนุกหนานก็เรามาอยู่ที่จุดกิจกรรมปาเป้ายิงตุ๊กตาต่างๆเดี๋ยวเข้ามาครับพี่วิทย์จะตามไปยิงกันดูว่าจะได้ไปฝ่าย FC ไหม เฮ้ยหนังสติ๊กเอาเลยร้านแรก ยังไงครับยังไงหนังสติ๊ก
ยิงให้กระป๋องตกค่ะได้รางวัล
ฮะ
3 ลูก50 บาทยิงให้กระป๋องตก
นี่ 50 บาท
อันนี้ค่ะ
ไม่ใช่3 ลูก50 บาท
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดโดนแล้วโดนอะไรอ่ะโดนกระป๋อง
ถ้าตกหนึ่งลูกจะเป็นตัวเล็กค่ะตกสองลูกจะเป็นตัวกลางตกสามลูกจะเป็นตัวใหญ่
3 ลูกตัวใหญ่
ใช่แล้ว
มาครับทุกคนเท่าไหร่3
3 ลูก50
ลูก50 บาท
50 บาท
จัดไป
ยิงให้กระป๋องตกค่ะแค่นั้น
เอาไหมเจ๊เอาไหม <laughs> มาไว้
เป็นไม่ทัน
เจ๊เขาเปิดไม่ทัน
ใช่ค่ะ50 บาทพี่จ่ายตังค์อีกทีได้เลยอันนี้ 50
มาครับจ่ายก่อนเลย50 บาทมา
ตกลูกเดียวก็ได้ค่ะ
50 บาท
หนึ่งถ้วยจ้า
เชียร์พี่วิทย์ด้วยโดน3กระป๋อง ได้ตัวใหญ่ เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น เอาเส้นไหนเอาเส้นเขียว
อันไหนก็ได้ค่ะอันไหนก็ได้เลือกเลย
เส้นเขียว แข็งแข็งหน่อย
แล้วมันเป็นอย่างนี้ค่ะเวลาใส่ลูกมันจะเชือก แล้วก็บีบเชือกเข้าไป
อ๋อ
จับไม้ตรงๆค่ะยืดแค่ตึงก็พอ
อ๋ออุ้ยแม่นมาก มา
ช่วยกันยิงได้นะคะช่วยกันยิงได้นะเต็มที่เลยค่ะ
มาครับทุกคนพี่วิทย์ก่อนเลย
เอาเอื้อมได้เต็มที่เลยยังไงก็
เพื่อ FC กระป๋องแรก
ยืดให้ตึงได้ค่ะ
น้องเขายิงไปค่อยๆ
เอาเลยค่ะเต็มที่เลยค่ะ ยืดให้ตึงก็พอไม่ต้องยืดแรง เรียบร้อย
โดนแล้วทุกคน1ลูก ได้แน่นอนแล้วตัวเล็กครับทุกคนเอาตัวนี้พอไหม
ได้เห็นไหม ไม่ได้แล้วค่ะ
FC บอกไว้พอ
ลูก เดียวก็แจกค่ะยังค่ะ
เราต้องไม่พลาดเลย
อีกลูกนึงค่ะ ยิงโดนก็ล่วงค่ะยังไงยังค่ะอีกลูกหนึ่ง
ไม่โดน
ถ้าลูกนี้ล่วงได้ทั้งหมดค่ะเอาให้ล่วง
เอาไว้กันได้เลยจ้าฝากได้
เดินหน้าค่ะด้านหน้าไว้ก็ได้นะคะ
มันยิงยากอยู่นะ
ยังไงไปไหมเอ้ยโดนพี่โดนป้า ไม่ได้รางวัล
โอ้ย
อันนี้หนึ่งลูก
ได้ลูกเล็กทุกคนได้
หนึ่งลูกจะเป็นด้านข้างค่ะ
หมดไปแล้ว เอาตัวไหนดีเอาหมอน
อีกรอบไหมรอบนี้ให้4 ลูกเลย
<laughs>
ได้ด้านข้างค่ะตอบได้เลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับได้แล้วมาอุดหนุนร้านนี้ได้นะครับทุกคนไปละฝ่าย FC 1 ดอกอย่างพี่วิทย์บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปครับไปต่อ
เอ้ยยังอ่ะแต่รู้
คือ หนังสติ๊กประมาณมันลื่นนะทุกคนมันยิงยากอยู่คือถ้าเกิดยิงแรงมันปิ้นต้องแบบค่อยๆไปแล้วครับ
ตรงๆไม่ต้องแรงกลัวไม่ติด
ยิงได้แล้วจ้ะค่ะยิงกระป๋องตกค่ะได้รางวัล
1 อันเดี๋ยวคอยร่วมกิจกรรมพี่วิทย์ครับเดี๋ยวใครจะได้ไป
โอ้โห ไม่ติดแล้วบ้าใหม่เรื่องอะไรสอง 3 ดอก 50
3 ดอกเลยจ้ะ
ดอกเลยพี่
เอา3 ดอก3 ดอก ฮะ
ดอกแล้วตัวใหญ่
3 ดอกพอ <laughs> เดี๋ยวอุดหนุนหลายร้าน
ดอกหนึ่ง
พอเนาะ มา
ดอกเดียวได้เลยแป๊บนึงเอาไป
ฝากไว้ก่อนนะฝากไว้ก่อน3 ดอก50 บาททุกคนดูว่าพี่จะได้ไหม
ปลาหมู
ให้โดนตัวเลขเนาะ
ดอกเดียวได้เลย20 บาทดอกเดียวตัวใหญ่ทั้งร้านเลยชิบ
เข้าแค่ช่องก็ได้เลย
อ๋อขอบคุณครับ
ไม่ได้แล้ว
ให้โดนตัวเลขครับ
ให้หลายรอบแล้ว มาเลย หนึ่งดอก20โอ้โห หนึ่งดอก20 สามดอก50ก็ตัวใหญ่ครับผม ไปพี่นี่พี่ใส่ลงช่องอะไรอ่ะ
มาเอา ฮะ
ขอชื่อก่อน
เอาสีส้มสีส้มสีส้ม
ไม่ผมจะได้ไป subscribe ครับพี่
ฮะวิทยาบ้าพลัง วิทยาบ้าพลัง
อะไรนะพี่
วิทยาบ้าพลัง
วิทยาบ้าพลัง
ดูจากหุ่น
โอเคผมจะไป subscribe ให้
เดี๋ยวไอ้ดาวนี่คืออะไรดาวอะ
ดาวที่ได้สองตัว
ดาวสองตัว
ดาวได้สองตัวสองตัวแบบนี้แบบนี้เลยสองตัวแบบนี้เลยแต่เราต้องได้ลูกดาวนะพี่
อ๋อ อ๋อ ครับ
ถ้าได้ช่องได้ตัวใหญ่กับตัวเล็ก
โอเค
โอเครู้เรื่อง
รู้เรื่อง มาครับเชียร์กันตัวเลขคือได้หนึ่งตัวถ้าดาวได้สองตัว
ตัวนี้อะไรก็ได้1 ถึง 9ได้ทุกเลขเลย หนึ่งดอกหนึ่งตัวใหญ่โละเย็นเคเดี๋ยวให้ใหม่ไม่เป็นไร
ดอกสุดท้ายเพื่อนๆ
ตัวใหญ่สุดท้ายท้ายสุดแล้ว โชว์
โอ้โห ไม่มีดวง ขอบคุณมากโอ้ยขอบคุณครับคุณอาแถมให้อีกร้านนี้เลยครับ
ดอกเดียวได้เลย20 บาทตัวใหญ่ทั้งร้าน
สุดท้ายครับเพื่อนๆลุ้น
ตัวใหญ่ทั้งร้าน ปลาโดนเลขอะไรก็จบ
เลขสองเลย
ไหนอ่ะ
ได้เลขสองเลขสองได้ไหม
นี่ซูม
ได้เร็วเร็วสู
นี่ นี่ซูมนี่
สีชมพูสีชมพู
เลขสองเลขสองหนึ่งตัว
เลขสอง เย่ออกแล้ว
โอเค หยิบเลย
ขอบคุณมาก
เอาตัวนี้
ขอตัวนี้นะครับได้ไหม
ตัวไหนก็ได้พี่
ขอบคุณมากครับ
เอาตัวนี้ไหมล่ะเอาตัวนี้ไหม
เฮ้ยเอา
เฮ้ยไม่เอา ยอก บนล่างเลยบนล่าง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณอายกมอบหน่อย
ดอกเดียวได้เลย
นี่
คุณแอคช่องอะไรนะถาม
ได้แล้วครับขอบคุณมากครับวิทยามากพลังครับคุณอา ไปครับได้แล้วหนึ่งตัวเอาไปฝาก FC ครับทุกคนเย้ไม่ผิดหวัง
โอ้นี่
ฮะ
เลขสองของจริง
ทำได้จริงๆใช่ไหมล่ะได้ครับ อ๋อ
จะเข้าก็ได้เลย
มัน
เห็นป่ะอยู่ที่ดวง
คือไม่ต้องปาแรงปาย้อยๆ
อยู่ที่ดวง
อันนี้คือวิธีนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆมาร่วมงานเนี่ยสำหรับคนหลังๆนะครับ
หนึ่งดอกตัวใหญ่ 50 บาท
คือปาให้โด่งไว้ให้มันย้อยไปโดน
อะไรก็ได้เดี๋ยวปลาก็เลขอะไรก็ได้
ถ้าปาตรงๆไม่เข้า อันนี้คือเทคนิคครับทุกคนคุณอาเขาก็มาแนะนำวิธีและเทคนิคให้
ดอก 20 ดอก 50แบบแล้ว
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับขายดีครับ ไปทุกคนไปต่อครับ
นี่เขาได้แล้วนะพี่
ฮะ ขอบคุณมากครับ
ดอกเดียว20ได้ตัวใหญ่แบบนี้นะครับ
ไปต่อ
20 บาทได้ตัวใหญ่ทั้งร้านนะครับ ปลาเขาได้อะไรก็ได้
เดี๋ยวพี่วิทย์จะหายิงอีกทีนึงครับทุกคน พี่วิทย์อยากยิงปืน คนเยอะมาก อันนี้งานมาที่สอง
มันจะเมื่อยแขนนะเมื่อยแขนนะมันจะไม่เมื่อยตอนนี้แหละมันจะเมื่อยวันพรุ่งนี้นะ นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่สองแต้มพี่ก็ยังอยู่ไม่หายนะ เฮ้ยจะไม่เอาฉันหลอกเลยเหรอ
แล้วไปร้านอื่นต่อคนเยอะมาก
มาไม่ปักไอ้ตัวไหมคะมาไม่ปักโฟมหนึ่งดอกค่ะเป็นหนึ่งตัวใหญ่
โอ้โห
แจกตัวใหญ่ค่ะเลือกได้ทั้ง
น่าจะมีทริค
ไอ้ไม่โดน
ดอกค่ะตัว
เอาอีกทีแล้วคุณพี่ หรือพี่จะลองอันนี้ผมไม่ลอง
เดี๋ยวพี่วิทย์จะหาสุ่มเสี่ยงดวงให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่ง
มาช่วยป้าหน่อย
คุณไม่ต้องแขนก็ได้ใกล้อย่างนี้เลยแล้วคุณก็เห็นผม
ฮะ อะไรอ่ะ แบบไหนครับ
ดอกเดียวได้
ยังไง ปาให้เข้า
แจกแบบนี้ได้หนึ่งตัวค่ะ
หนึ่งตัวไหน
ตัวเล็กค่ะ
ตัวใหญ่เลย
อ๋อ
หนึ่งดอกสองดอกสามดอกมันมีรางวัลทุกดอก
อ๋อสามดอกคือได้ตัวใหญ่ว่างั้น
รางวัลทุกดอก ตัวใหญ่คือตัวนี้ แต่ถ้าจะ7
อ่าฮะ
ดอกนี่คือ100ถ้าตัวนี้เป็น7 ดอก100
ต้องเข้า7 ดอก
ค่ะ
อ๋ออันนี้ ช่วยแนะนำที่ละไอ้ที่เพื่อนๆใน FC ในกล้องครับ แนะนำนิดนึง ร้านของแนะนำเลยครับ
ร้านปลาโป่งค่ะ
แจกตัวใหญ่สามดอก
งานเทศบาลของนนทบุรีนะคะ
ตัวใหญ่ทั้งหมด
มีถึงวันที่3นะคะ
ฝากเพื่อนๆมาอุดหนุนได้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเล่นยังไงกติกาบอกก่อน
ค่ะ
เล่นยังไง
ก็ ดอกเดียว20 3 ดอก50ดอกเดียวได้ตัวเล็ก2 ดอกได้ตัวนี้3 ดอกได้ตัวนี้
สามดอกได้ข้างบน
ค่ะข้างบนเลือกได้เลย
เดี๋ยวพี่วิทย์จะลุ้นสามดอกให้ มาครับอุดหนุนสามดอกขอบคุณครับ นี่แขกรับเชิญผมมาหิ้วของให้แท้เลย <laughs> สามดอกทุกคนมาลุ้นกันพี่วิทย์เอาตัวกลางมาให้เพื่อนๆขอบคุณครับ มาลุ้น
ปลาผมสูงปลาผมสูงพี่
แจกตัวใหญ่ค่ะ
ปังโอ้โห ลูกโป่งใบใหญ่ <laughs> ล้อเล่นครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมมาครับทุกคนพี่วิทย์ปาดอกแรกครับ
ให้ลองอีกทีหนึ่งพี่
พ่อ
ดู
อดแล้วครับมันปาไม่เข้าอ่ะยังไงเอ่ย พ่อ
จับตรงนี้ค่ะ
จับ
ปล่อยเบาๆออก
อ๋อ
นี่ยืดแขนได้ค่ะ
ครับ
อย่าไปโยน
อ๋อปลาเบาๆใกล้ๆครับทุกคน
อย่าไปช็อตไฟอย่างนั้น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาหนุนได้ครับพี่พิษแรงเยอะเกินไปไม่มีประโยชน์ตามต่อครับ ขอบคุณครับ
เอาให้โดนเอาให้โดน เอาให้โดน
You a bad bitch, come and get your rent paid. Ain't got time for no drama, but the day to day. And my watch gotta be Presidente. You coming with me, I don't care
กติกาเป็นยังไงครับวันนี้
You a
มีรางวัลอยู่ข้างในค่ะ แล้วเราบีบจับมาแล้วบีบแล้วก็เป็นส่วนรางวัลมัน จะมีตัวเลขถ้าเกิดตัวเลขตรงกันก็คือได้ตุ๊กตา
And my watch gotta be Presidente. You a bad bitch, come and get your rent paid.
อ๋อ ไอ้นี่คือ run number ผมนึกว่าราคา อ๋อ number สามลูกเท่าไหร่
ลูกเดียว20 4 ลูก50
สี่ลูก50อ่ะลองดูสี่ลูก มันมีตัวใหญ่หรือเปล่าในเนี้ย
มีค่ะ
3ต่อ 1 พี่มี3มี100ไม่มี
มีอยู่ใช่ไหม ไปลองดู
200ครับ2ต่อ1พูดผิด2ต่อแล้วส่งได้ลูกเดียว20
อะไรสี่ลูก
บาทครับ
So easy, Look easy.
ขอบคุณครับ 4 ลูก 50 บาทหยิบได้ 4 ลูกนะทุกคน พี่วิทย์จ่ายไป 50 บาท มาลองกัน เจ๊มาหยิบ 2 ลูกด้วย เดี๋ยวมาเอา 2 ลูกเอาเจ๊หยิบก่อน เดี๋ยวให้ FC วันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวส่งได้จะ
แขกรับเชิญ
ลูกเดียว20 บาทครับ 50 บาทเอาไปเลย
ดูลำเดอร์ได้อะไร ลุ้น
หลังบ้านโป่งมีให้ตรวจ
ได้อะไร
103
ให้พี่เพื่อนๆดูด้วย อะไรได้อะไร
แกะแล้วเปิดด้านนี้เลย
แกะแล้วไปตรวจครับ ถูกไหม
มาแกะให้ค่ะ
แกะลุ้นแกะลุ้น 1037 เอาเลขเยอะๆเลขเยอะๆดูเลขเยอะๆน่าจะตัวใหญ่ ไม่รู้ว่าเห็นเลขเนี่ยเลข 4 ขึ้นไปตัวใหญ่ เจ๊มีเล็บเปล่า นี่ลุ้นครับเบอร์อะไร อันนี้ก็ ไปตรวจด้านในครับไป
936
936เราไปตามไปดู
ลูกเดียว20 บาทครับ50 บาท 4 ลูกนะครับนะฮะมีรางวัลด้านในให้ตรวจกันอยู่นะครับเรียนเชิญเลย
มีไหม มีไหม371ไม่มี 371อีกเบอร์นึง มีไหม โอเคฟาวไป 2ทุกคน ฟาวไป 2นะครับเดี๋ยวมาเจอพี่วิทย์บ้างพี่ขอล้วงนะ
ค่ะ
ขอล้วง
ล้วงเลยค่ะ
ล้วงเลยใช่ไหม
พี่จะล้วงโป่งหรือจะล้วงแม่ค้า เลือกเอา
มา
ลูกเดียว20 บาทฮะ
เอาละ
ล้วงได้พี่ลูกเดียว20 บาท50 บาทให้
สีชมพู เดี๋ยวขออีกลูกนะ
5 ลูก
Bitches love me, keep it 100.
ได้มาแล้ว2ลูกพี่วิทย์
Niggas like stunners. I'm the one that came and fucked the summer. I got a black bar.
โอ้ยกระเด็นกระเด็นเด่น
I'ma fuck her all night till I come nothing.
นี่นะ แกะลุ้น
I am not a husband.
เอาให้ได้พี่เอาให้ได้นะ3 ต่อ 2
มันมีก่อนหรือเปล่าอยู่ไหน
ลูกเดียว20 บาทครับ50 บาทเราไป4 ลูกครับผมเรียนเชิญเลย
อันนี้ 41โอ้โหเลขล้วนเลย มา ได้ 41นะครับเบอร์นี้ 41เดี๋ยวพี่วิทย์ลุ้นอีกเบอร์หนึ่ง
Lick a lip, lick a lip. Yeah, baby, I just wanna see you dip, see you dip. Make a dip, make a dip, make a dip.
876ทุกคนมา ดูดิ
Take a sip.
876ก่อน
Santana bandana on the twist. Got your bitch way riding on my dick. Tell you niggas ain't shit.
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่มี อีกเบอร์หนึ่ง 41
Look at your ass.
หมวด 4หมวด 4ก็ไม่มี ฟาว 4เบอร์ฟาวโอเค เราไปเที่ยวกันต่อครับทุกคน เพียบ ไอปลานี่น่าจะเข้าพี่วินหน่อย
ลูกร้อยพี่ดูก่อนดู ลูกเดียว50พี่3 ลูก 100ครับคนได้1 ลูก 1 ตัวใหญ่2 ลูก 2 ตัวใหญ่เลย
ใจเย็นๆลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
คุณอาขอไปฝ่าย FC เนาะ <laughs> นี่เลย มองกล้องนิดนึง ยิ้มด้วยยิ้มด้วย โอ้โหขามาไม่ยิ้มเลย <laughs> ขอให้มีความสุขลูก ไปสวัสดีครับ โตไวๆลูก <laughs> ไปทุกคนไอ้ฝากร้านนี้ด้วยครับถ้าเกิดเพื่อนๆมาก็มาแวะอุดหนุนกันได้นะครับ ชื่อร้านอะไรเนาะ ขายผลไม้ปั่น ขายพวกสมูทตี้ครับ ไป เราไปกันต่อครับ ขอให้ขายดีครับ
ชอบกินเนี่ย
อ้าวไปซื้อมาแล้วนี่ทุกคนไวมาก ไหนบอกไม่หิว
ลองกินเฉย
นี่ขนาดลองกินดูเนี่ย
ไส้กรอกทอด
<laughs> เราไม่รู้เลย ไปกันต่อครับ อันนี้พี่วิทย์กำลังเดินย้อนกลับแล้วต้องบอกว่างานนี้จริงๆมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่วัดเฉลิม ซึ่งบรรยากาศน่าจะคึกคืนแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ดูวิวเป็นออกแนวเขาเรียกย้อนยุคนิดนึงที่นู่นนะครับ สวยงามมากยังไงก็ฝากเพื่อนๆคือถ้าเกิดจะไปวัดเฉลิมนะครับ ทุกคนก็นั่งเรือจากท่าน้ำนนท์ครับมีเรือบริการฟรีนะครับ ทุกคนยังไงพี่วิทย์ก็เดี๋ยวอาจจะพาไปดูในวันข้างหน้าครับเหลืออีก3 วันงาน ตามไปครับ ตอนนี้พี่วิทย์กำลังเดินทางกลับเดี๋ยวอาจจะแวะหาของกินนิดนึง คือเป้าหมายคืออยากได้ตัวเนี้ยไปฝากเพื่อนๆ FC ครับเดี๋ยวฝากติดตามกัน
ตัวเดียวได้
เดี๋ยวพี่วิทย์อาจจะมีกฎกติกาคำถามอะไรเล่นกับเพื่อนๆสักนิดนึง ครับทุกคนตอนนี้ก็จบกิจกรรมของที่พี่วิทย์พาเที่ยวแล้วครับ วันนี้ต้องบอกว่าจะเป็นลักษณะของการพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปรับชมกิจกรรมงานเขาเรียกอะไรเหมือนก็ย้อนยุคนิดๆเนาะทุกคนจริงๆแล้วพี่วิทย์อยากจะพาทุกคนไปตรงหน้าวัดเฉลิมด้วยกิจกรรมที่นั่นน่าจะเป็นแบบโบราณหน่อยพี่วิทย์ว่าน่าจะเป็นธีมแบบชาวบ้านชาวบ้านหน่อย
ได้ อ่า
ที่นี่ก็ของกินเยอะแล้วก็นี่ครับกิจกรรมที่พี่วิทย์พาทุกคนมาเที่ยว
นี่ครับได้มา
จริงๆแล้วเราก็ไม่ค่อยได้แวะกินเท่าไหร่ก็ดูบรรยากาศในงานครับแล้วก็ได้ตุ๊กตาตัวนี้มาฝากสำคัญเพื่อนๆก็ พี่วิทย์อยากจะให้
เดี๋ยวก่อน
FC
หมดไปเท่าไหร่อ่ะ
หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะก็ต้องบอกว่าตัวนี้หมดพี่วิทย์หมดไปหลายร้อยอยู่
ไปร้อย ได้มาหนึ่งตัว
budget 400อ่ะเกือบหมดก็ต้องบอกว่ากิจกรรมแจกทำไงดี เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน
เอาไง
ให้เพื่อนๆ FC คนไหนที่เดาน้ำหนักพี่วิทย์ถูกเป็นคนแรกพี่วิทย์จะแจกให้คนนั้นครับทั้งชายและหญิงสำหรับน้ำหนักปัจจุบันพี่วิทย์นะใครเดาถูกแล้วพี่วิทย์จะไปชั่งให้เห็นกับตาเลย ไลฟ์สด real ๆเลยทุกคนก็เอาเป็นแบบถูกแบบเป๊ะๆเลยคือเป็นกิโลแล้วก็หน่วยเป็นกรัมเป็นขีดนะทุกคน
เป็นขีดด้วย
เป็นขีด
โอ้
ก็ใครใกล้เคียงสุด1คนเท่านั้นทุกคนที่จะได้ไป
มันมีอยู่หนึ่งตัว
ขอให้ทุกคนโชคดี
<laughs> มันมีอยู่หนึ่งตัว
มี1ตัวขอให้ทุกคนโชคดีแต่ก็นี่แหละมีคนเดียวโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงกันก็ฝากติดตามคอนเทนต์ต่อไปของพี่วิทยาป้าพลังนะครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายขอบคุณครับสำหรับแขกรับเชิญไปไหนล่ะ
หนึ่งตัว ครับ